สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้นะครับก็เกี่ยวกับตัวละครอย่างคุณแม่เกลียหรือว่าเกลียแล้วผมอ่านเอาเกลียแล้วกันผมรู้สึกติดปากกับคำนี้ไปละนะครับได้ยินบ่อยเกินด้วยแหละนะครับซึ่งเดี๋ยวผมเคยโหวตในแถบชุมชนไปว่าเอ้ยทำแบบตัวละคร aglaea เนี่ยกดดีไหมอย่างไรดีเปล่านะครับเออแบบจะทำแหละแต่แรกเลยแต่ว่าวิจัยนะครับตัวร้ายได้เข้ามากระชั้นชิดผมแทบไม่ได้นอนเลยในช่วงอาทิตย์นี้นะครับคือต้องเบรกช่วงนี้เบรกครับ aglaea ได้คลิปเดียวนะและจะต้องหายยาวอีกเกือบอาทิตย์นะครับแล้วเราค่อยมาเจอกันแบบแบบลงปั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 งอ่ะเออนะครับซึ่งเนื้อหาในคลิปนี้นะครับเกี่ยวกับตัวละครอย่างคุณแม่หรือคุณเจแล้วแต่คนเรียกนะนะซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าเก่งเก่งมากแต่ว่าอาจจะแพงพอสมควรเออแพงที่ว่านี่คือแพงทุกด้านนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกดด้วยทีมด้วยนะครับอาจจะอิ่มๆใจนิดนึงแต่คุณแม่เก่งแล้วก็แว้นมากนะครับแว้นสุดๆนะสายไฟฟ้าความทรงจำที่เรารอคอยกันมานานดังนั้นเนื้อหาในคลิปนี้นะครับก็จะมาเชิญชวนให้กดคุณแม่ก่อนจะไปนั่นเองว่าเป็นอย่างไรกันบ้างมีติดไอดีไว้ดีไหมหรือว่าถ้ามีเนี่ยเล่นอะไรต่อกดอะไรเพิ่มดีพวกนี้นะครับก็เป็นภาพรวมของเราโดยโดยปกติอยู่แล้วดังนั้นเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
และก่อนที่พวกเราจะไปดูคลิปนี้ผมขอฝาก ยู จี Phone แอปพลิเคชันที่ช่วยเพื่อนๆนะครับสามารถฟาร์มเกมได้อย่างง่ายดายนะและก็ชิลมากๆด้วยโดย ยู จี Phone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับก็เปรียบเสมือนเรามีมือถือส่วนตัวเพิ่มมาอีกหนึ่งเครื่องนะครับที่สามารถเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับไม่ต้องกลัวแบตจะหมดแบตจะเสื่อมหรืออะไรต่างๆนะครับเล่น Genshin ก็ได้ Honkai Star Rail ก็ได้ Zenless Zone ก็ได้ใครๆก็รู้ว่าเกมค่ายนี้มันกินพื้นที่มากใช่ไหมดังนั้นเหมาะมากๆแล้วนะครับถ้าใครเครื่องไม่แรงหรือว่าพื้นที่ไม่พอเนี่ยการที่จะเคลียร์รายวันเป็นไปได้ยากมากนะแบบว่าอยู่นอกบ้านเนี่ยอยากจะไปเล่นนอกบ้านด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็ราคาถูกมากๆเลยนะครับเริ่มต้นไปแค่วันละสิบบาทเท่านั้นเองถ้าใครสนใจอยากจะดาวน์โหลด ยู จี Phone มาใช้งานนะครับลิงก์ก็อยู่ใต้ description เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ทุกคนอย่าลืมใส่โค้ด ยู จี หนึ่งศูนย์สองสี่ เพื่อรับส่วนลดยี่สิบบาทต่อครั้งกันด้วยนะครับ
ก็ในส่วนแรกเกี่ยวกับคุณแม่เลยคร่าวๆนะเผื่อใครอาจจะยังไม่รู้จักคุณแม่มากมายนะครับอาจจะรู้จักเล็กน้อยและอยากจะรู้จักคุณแม่มากขึ้นหรือเป็นภาพรวมคร่าวๆนะครับคุณแม่ aglaea นะครับเป็นตัวละครห้าดาวสุดสวยสุดน่ารักสุดแว้นสุดทุกอย่างอยู่อยู่ที่ตัวเดียวหมดนะครับสายฟ้าความทรงจำคือคือเจ๊มี Memo Sprite ที่อาจจะดูหลอนๆบ้างนะครับในตอนกลางคืนแต่ผมว่าก็สวยดีนะจริงๆมาสวยนะครับเป็นสาย damage หลักนั่นเองนะครับมีจำนวน turn และการโจมตีที่สูงมากนะทุกคนอันนี้ mechanic ต่างๆที่เราน่าจะเห็นแบบโอ้โหเวลาเจ๊ออกไปแว้นออกไปแว้นใช่ไหมที่ผมเรียกแว้นแว้นแว้นเนี่ยคือจำนวน turn นะครับที่เขาออกไปสู้เนี่ยหรือการโจมตีที่เขาทำมาได้เนี่ยมันสูงนะครับอันนี้คือพูดเกริ่นไว้ก่อนนะเดี๋ยวเราจะค่อยๆย่อยไปทีละข้อเดี๋ยวมันจะงงกันมากนะครับงั้นผมมา introduce ภาพรวมก่อนนะครับซึ่งเจ๊เนี่ยถือว่าเป็นตัวละครที่เป็นอย่างไรบ้างนะครับในตอนนี้คือมาสิบวันเนี่ยจะมองเห็น mechanic การ test ต่างๆของหลายคนแล้วใช่ไหมว่าเอ้ยเจ๊แพงอย่างนั้นอย่างนี้นะครับมีแค่เจ๊เนี่ยไม่มี sunday เป็นยังไงนะครับไม่น่ากดหรือเปล่าหรือมีแค่ sunday มันเก่งขึ้นแค่นั้นเลยหรออะไรเงี้ยทุกคนก็น่าจะแบบยังไงกันวะอะไรเงี้ยเออคร่าวๆก่อนเลยนะครับซึ่งเจ๊เนี่ยเป็นตัวละครที่แว้นแล้วก็เร็วนะจริงๆไม่ต้องทำความเร็วที่เจ๊ขนาดนั้นก็ได้นะครับซึ่งเป็นตัวละครช่วยเหลือค่อนข้างมากแต่ว่าที่เขาว่าเจ๊แว้นเนี่ยเจ๊แว้นได้ส่วนตัวอยู่แล้วนะครับแน่นอนเลยนะครับว่าคุณแม่ของเรานะครับถือว่ามีความเก่งกาจนะครับและการใช้งานของเขาเนี่ยมักจะอยู่ที่ ultimate นะครับซึ่งว่าคุณแม่เนี่ยก็มีการโจมตีด้วยตัวเองนะครับแต่ว่าหลักๆมาจากตัว summon เลยที่มีทั้งเลือดอะไรของเขา เป็นเป็นแยกกันทุกคนน่าจะรู้จัก summon กันมาแล้วเนาะว่าทำหน้าที่อะไรนะครับตัวหุ่นชุดที่เราจะหลอนๆกันบ้างนะครับสำหรับบางคนนะสำหรับผมผมหลอนนะซึ่งเวลาทำ damage นะครับตัวหุ่นชุดนะครับหุ่นตัดชุดนี่แหละที่รู้จักกันนะครับจะทำ damage ที่รุนแรงมากนะครับแล้วก็เน้นการกด ultimate นะครับดังนั้นคุณแม่เนี่ยจะหิว ultimate มากนะครับหิวพลังงานด้วยซึ่งเพราะอะไรครับ ultimate ก็ใช้พลังงานสูงสุดถึงสามร้อยห้าสิบหน่วย oh my god มันเยอะมากนะครับดังนั้นเราต้องหาอะไรเติมให้เขาเยอะมากว่าจะเป็นอย่างน้องหัวหัวคุณพี่ sunday หรือแม้กระทั่ง อี หนึ่ง ของตัวเองเนี่ยก็ช่วยได้ทั้งหมดเลยนะครับภาพรวมเนี่ยตัวละครเนี่ยอาจจะมีทีมจำกัดพอสมควรไม่ใช่เพราะว่าเล่นกับตัวละครอะไรไม่ได้นะหมายถึงว่าตัวที่ช่วยเขาเก่งและไปได้สุดจริงๆเนี่ยนะครับมันน้อยในปัจจุบันอยู่นะครับที่จะทำให้เจ aglaea เป็นจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารเนี่ยอาจจะยังมีจำกัดในตอนนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดอนาคตมีตัวมากขึ้นหรืออาจจะมีใครเข้ามา support เจในส่วนที่ต้องการเนี่ยเพราะอย่าลืมนะครับตัวเจเนี่ยเป็นตัวละครที่แบบใช้แม่งทุกสัตว์จริงๆนะครับคือเราจะเจอตัวประเภทนี้เราก็จะเหนื่อยใจกันถูกไหมโอ้อันนี้ introduce ก่อนนะพูดคร่าวๆก่อนนะครับถ้าทำได้นะครับเจ๊จะเก่งมากแล้วก็แว้นสุดๆมอนหายไปเลยเนี่ยภาพตัดเนาะเดี๋ยวมาดู skill กันนิดหน่อยนะเผื่อยังไม่รู้จักกันบ้างอันนี้ผมแค่แนะนำเบื้องต้นนะ skill ต่อสู้ของคุณแม่ aglaea นะครับแน่นอนว่ากดแล้วก็เสกหุ่นขึ้นมาทันทีนะครับแบบไม่เสีย turn เนาะถ้าหากเรามีหุ่นอยู่แล้วเนี่ยจะ heal หุ่นเฉยๆก็ก็ได้นะครับสามารถทำได้เหมือนกันแต่ถ้าจะ heal เนี่ยแล้วเสีย turn ก็ไม่ควรจะไป heal เหมือนกันนะครับเราก็ควรดูสถานการณ์ว่าโอเคตอนนี้หุ่นมันแตกไปนะครับอยากจะได้หุ่นหรือหุ่นจะตุยอย่างเงี้ยเราก็ควรจะบริหารว่าอ่ะ heal เองได้ไหมหรืออย่างไรนะครับคือกดเฉพาะแต่ที่หุ่นแบบมันจะไม่มีอ่ะหุ่นมันแตกไปแล้วหรือหุ่นหายไปแล้วเงี้ยค่อยกดขึ้นมาก็พอนะครับหรือเกิดหุ่นจะแบบโอ้โหไม่ไหวละคือคือหุ่นตัดชุดกูจะตุยละนะครับตอนนั้นกดได้เลยนะครับแบบมันด่วนมันฉุกเฉินแล้วมันพร้อมจะกดได้นะก็กดนะครับคือต่อสู้ก็จะใช้ประมาณนี้แหละนะครับไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับถ้าว่าเราเล่นดีๆจากทีมได้เหมาะสมเนี่ยหุ่นจะอยู่กับเราได้ยาวๆนะครับมันจะถึกจะแทงอยู่นั่นนะนะอาจจะไม่ได้เลือดเยอะหรือคัดอยู่ได้ตลอดชีวิตแต่ว่ามันจะไม่ได้ตายง่ายมันจะลดขึ้นลดขึ้นนะครับมันจะมีการ balance ที่โอเคนะครับแล้วก็พรสวรรค์นะครับโดยภาพรวมก็คือเมื่อทำงานอยู่บนสนามนะครับการโจมตีของอาจะมีการแปะ mark ต่างๆนะครับมีได้แค่ตัวเดียวในสนามนะครับแปะใหม่ mark เก่าก็หลุดไปนะครับถ้าโจมตีศัตรูที่ติด mark ต่างๆนะครับ damage ก็จะเพิ่มสูงขึ้นอะไรพวกนี้นะครับพลังชีวิตอ่าตรงนี้ช่วยนะครับของหุ่นเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นด้วยเวลาอัพก็เอาไว้ซักเลเวลเจ็ดแปดเก้านะครับแปดเก้าอะไรก็ได้นะครับทำให้หุ่นของเรามีความถึกทนนานนะครับจะได้ไม่ต้องกด skill ต่อสู้บ่อยๆนะครับและสามารถที่จะเล่นได้ยาวๆนะครับอันนี้ก็จะสบายมากขึ้นและลื่นไหลนั่นเองเนาะพรสวรรค์ก็ช่วยหลักๆประมาณนั้นนะครับอาจจะพูดไปข้อๆย่อยๆไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะสำหรับส่วนใหญ่ที่ผมพูดบ่อยนะถ้าไม่ตายนะทำอะไรบ้างนะครับอาจจะมีการเร่ง turn นะทำให้สามารถเล่นได้ทันทีเวลาเรากดนะหุ่น buff ได้การต้านในส่วนของ ซี ซี ขึ้นมานะครับถ้าเกิดไม่มีหุ่นเนี่ยจะเสกหุ่นใหม่เวลากด ultimate นะครับ ulti มีแถบ turn บอกตอน ulti จะหมดด้วยนะสามารถดูได้เหมือนกันหน้าที่ของถ้าไม่ตายนะครับเราก็ควรจะเลี้ยงเขาไว้ตลอดนะครับอย่าให้หมดนะครับเวลาหมดแล้วหุ่นเราก็ตุ้มใช่ไหมดังนั้นก็ควรจะพยายามเลี้ยง ultimate ให้อยู่กับเราได้เรื่อยๆนะครับดังนั้นเรื่องพลังงานของเจเนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับและกดควรควรจะเหมาะสมด้วยดังนั้นบางที auto จะขัดใจเราบ้างในบางในบางครั้งอะนะซึ่งผมเนี่ยเวลาเล่นบางทีก็ปล่อยไว้ปล่อยจอยไม่ได้คิดมากอะไรก็ปล่อยไหลๆไปนะครับแต่ใครต้องการจริงจัง turn ต่างๆเนี่ย damage ตกนะครับพวกนี้เราควรจะระมัดระวังการเลี้ยง ultimate ด้วยเพราะว่าถ้าหากวนไม่ทันกดไปเรื่อยต่างๆนานาเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อการเล่นของคุณนั่นแหละนะครับมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากกว่านั้นหรอกนะครับคุณก็อาจจะรู้สึกว่าทำไมเป็นอย่างนั้นอย่างนี้จังหวะจะใช้งานเอาหุ่นหายพวกนี้ต่างๆเนี่ยมันก็จะมีเรื่องพวกนี้นั่นเองหรือไม่ว่าจะมีข้อดีอื่นนะครับอาจจะเป็นการฮิวหุ่นด้วยนะครับในสถานะจะได้รับความเร็วต่างๆนะครับ buff ขั้นนะครับหุ่นมีขั้นละ สิบห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย buff ขั้นหุ่นอะไรพวกนี้นะครับตอน ultimate จะกด skill ไม่ได้ด้วยนะครับเราสังเกตดีๆนะครับพวกนี้แหละนะครับการโจมตีเป็นเสริมพลังต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องอื่นเช่นการโจมตีเสริมพลังต่างๆนะครับโจมตีเป้าหมายต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการโจมตีเป้านะครับไม่ใช้แต้มต่างๆเนี่ยเราน่าจะพอรู้จักกันมาบ้างแล้วนะครับอาจจะไม่ลงลึกตรงพวกนี้แล้วในนั้นเจ๊ aglaea เนี่ยผมก็แนะนำไว้ประมาณนี้ละกันเดี๋ยวเราไปต่อในส่วนอื่นกันเลยดีกว่า
ใครที่กำลังมองหาร้านเติม Genshin Impact Honkai Star Rail Zenless Zone Zero คุ้มอยู่เนี่ยก็ต้องที่ เอ ซี เค Game Top Up อยู่แล้วนะครับ ซึ่งทาง เอ ที เค มีทั้งแพ็ครายเดือน แพ็คเล็กแพ็คใหญ่ไปด้านพาต่างๆ มีเพียบไปหมดเลยนะครับ ราคาถูกมากๆถูกกว่าเติมเองแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นรอช้าอยู่ใหญ่ใครสนใจอยากใช้บริการ ลิงก์อยู่ใต้ description เรียบร้อยแล้วนะครับ และอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องผมด้วย
ก็มาในส่วนที่สองนะครับอาจจะไม่ได้พูดถึงข้อดีข้อควรรู้นะครับเพราะน่าจะพอเข้าใจแล้วว่าเจ๊ดียังไงเจ๊ไม่ไม่ไม่ไหวตรงไหนอะไรนะครับซึ่งอาจจะพอจะกรองเองได้หลังจากพอฟังยาวๆไปเรื่อยๆนะดังนั้นผมขอแยกมาเป็นประเด็นเรื่อง Sunday ก่อนนะครับกับพวกการจัดทีมบ้างเล็กน้อยของขึงอะไรนิดหน่อยนะครับที่อาจจะไม่ใช่ไกด์นะแค่พูดให้ฟังว่าเออมันเป็นอย่างไรนะครับในตอนนี้นะสำหรับตัวละครอย่าง Sunday เนี่ยผมว่าเออใครที่กดมาก่อนอย่างเช่นผมตอนในอดีตนะครับตอนน่าจะเออไป buff จิงหยวนธรรมดานะหรือไปใส่ทีมบางอย่างดึงตัวปกติทั่วไปหรืออะไรพวกนี้ก็ไม่ได้คิดอะไรถูกไหมความแรงคีพวกนี้ก็อาจจะกดมาแล้วนะครับแต่บางคนที่ไม่มี Sunday เนี่ยก็ไม่มีจริงๆแล้วเจ aglaea มาเนี่ยก็รู้สึกว่าอยากได้เจ aglaea จังต้องกด sunday ให้ไหมนะครับส่วนตัวนะตอนนี้นะ sunday ก็ถือเป็นตัวละครที่เก่งและเล่นกับ aglaea ได้ดีมากนะครับเพราะได้เร่ง turn ต่างๆนะครับพลังงานด้วยเนี่ยก็ช่วยดีนะเพราะอย่างที่บอกใจว่า aglaea เนี่ยค่อนข้างที่จะกินพลังงานถึงสามร้อยห้าสิบหน่วยไม่ได้ว่ากินหรอกกว่าเขาจะ regen กลับมาใหม่เนี่ยอาจจะต้องบริหารดีแล้วก็ต้องมีตัวช่วยเยอะบางทีต้องใส่หัวเข้าไปด้วยเลยเวลาเล่นนะครับดังนั้น sunday มีส่วนหนึ่งที่ช่วยให้ทั้งตัวของเจ๊นะครับดีขึ้นแล้วก็ตัวของ summon ดีขึ้นด้วยนะครับดังนั้นถ้ามีมันดีแน่ๆนะครับแต่ไม่ใช่ว่าไม่มี sunday แล้วเนี่ยเออมันอาจจะแบบเล่นไม่ได้เลยอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ใช่ในในกรณีนั้นนะครับเพราะถ้าเราไม่มีทีมอื่นนะครับมีแค่ sunday ตัวเดียวเลยถ้าพูดถึงนะครับก็ไม่ค่อยไหวนะครับมันก็อาจจะยังยากๆอยู่มันก็ดีกว่าไม่มีแต่ถ้าเกิดเอาแค่ว่ามี sunday ตัวเดียวเนี่ยเอาออกหมดตัวอื่นไม่ไม่ได้สนใจใส่ไปเรื่อยอย่างเงี้ยเออ sunday ก็เหนื่อยเด้อต่อให้มี sunday นะครับดังนั้นก็อาจจะต้องมีน้องสาวเข้ามาช่วยนะครับหรือจะเป็นหัวหัวเนี่ยสำคัญมาก อี อาร์ นี่คือเอาไปเลยนะครับหัวหัวเอาไปเลยเอาให้เลยนะครับอันนี้ถ้าจะเป็น key point นะครับที่ผมรู้สึกว่าช่วย aglaea ได้ดีมากๆนะครับดังนั้นมันอาจจะบอกว่ามีแค่ sunday ตัวเดียวเนี่ยอู้เจ๊เอาเก่งขึ้นเลยหรือเปล่าคุณแม่คือที่สุดอาจจะใช่แค่ส่วนหนึ่งนะจะว่าส่วนหนึ่งละกันเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ไม่มีทีมเขาให้ครบถ้วนนะครับอาจจะเป็น sunday หัวหัว robin อะไรเงี้ยที่เราใส่ไปในตัวอย่างทีมที่ผมอาจจะกด auto ให้ดูนี่นะครับมันอาจจะเลี้ยง ulti ได้ไม่ค่อยลื่นไหลนะครับแล้วก็ sunday speed ก็ต้องสูงด้วยนะครับเวลามาใช้งานนะครับเพราะถ้าเกิดเอา พี อาร์ เดี๋ยวต้องบอกนิดนึงว่าคือตัวละครเขาได้กดมาได้นะครับอาจจะเล่นกับตัว เอ็ม ซี ทั่วไปเนี่ยจะเป็นทีม basic มันทำได้นะครับแต่ว่า damage ที่เกิดขึ้นนะครับมันอาจจะต่างกันมากๆพอสมควรนะครับอาจจะไม่ถึงขั้นว่าโอ้เป็นล้านมันไม่ใช่ขนาดนั้นหรอกแต่ว่ามันอาจจะมองเห็นชัดแล้วว่า damage มันอาจจะตกไปถ้าเกิดเรามีทีมให้เขาไม่ครบเช่นอาจจะไม่มีตัวดึงตลอดเวลาอ่ะพวกนี้มีปัญหาแล้วนะครับหรืออาจจะเป็นเรื่องความเร็วนะครับซึ่งเจ๊เจ๊แหวนอยู่แล้วนะครับแต่เรื่องทีมที่ช่วยคือช่วยพลังงานแหละ key หลักตอนนี้นะครับอาจจะมีหนึ่งมาช่วยไหมอีหนึ่งมาช่วยก็ดีขึ้นนะครับแต่ว่าท้ายสุดแล้วมันก็ต้องการส่วนอื่นเข้ามาเติมเต็มอยู่ดีนะครับดังนั้นเอา aglaea ค่อนข้างที่จะใช้ทีมระดับหนึ่งเลยนะครับคือทีมไม่พร้อมนี่อาจจะยังไม่ค่อยแนะนำให้กดในตอนนี้ด้วยซ้ำซึ่งเดี๋ยวค่อยไปคุยในส่วนกดดีไหมนะในนั้นภาพรวมเนี่ยไม่มี sunday กดได้ไหมนะครับกดได้นะครับยังมีตัวละครอื่นที่ช่วยช่วยแทน sunday ได้อยู่บ้างนะครับก็อาจจะเป็น robin หัวหัวหรืออีหนึ่งตัวเองก็ทำได้เหมือนกันนะครับแต่มี sunday ความลื่นไหลนะครับการใช้งานตัวช่วยเนี่ยมันจะดูยืดหยุ่นแล้วก็ เติมเต็มในส่วนที่ Aglaea เนี่ยต้องการได้มากขึ้นนะก็เป็นไปได้อยากให้มีนะครับเพราะ sunday ก็ไปต่อได้ไกลอีกแหละนะครับแล้วก็ในเรื่องของทีมเนี่ยอาจจะไม่ได้ไกด์ถึงขั้นว่าโอ้ต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้เอาเป็นว่าผมจะพูดภาพรวมทีมที่เห็นกันหลักๆเนาะอาจจะเป็นทีมที่ผมใส่ตอนนี้เนี่ย full team เลยนะอาจจะเป็น Aglaea นะครับ sunday robin นะครับหัวหัวนะครับเช่นตัวของเจลเนี่ยถ้าเกิดเราเล่นกับทีมนี้นะครับเราอาจจะไม่ต้องทำความเร็วเจลสูงมากนะครับผมเรียกเจลติดปากซะเลยเนี่ยเอออาจจะใส่เป็นรองเท้าโจมตีได้นะครับพวกนี้นะครับเพราะว่าเราไปยัดที่ตัว sunday ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ robin เนี่ยก็บิวปกติทั่วไปนะครับแล้วหัวเนี่ยก็ไม่ควรช้ากว่า speed หนึ่งร้อยสี่สิบสามพวกนี้นะครับหลายคนก็มีเรื่องหลายอย่างนะครับเวลาเล่นใช้งานเนี่ยก็อาจจะมีวนหลุดบ้างอะไรพวกนี้บ้างนะครับแต่ก็จะกลับมาแว้นใหม่ได้เนาะเพราะนั้นเราก็ต้องมองดูดีๆครับว่าโอเคเจ๊เอาประมาณนี้เราอยากได้ stat อย่างเช่นค่าความแรง cri damage cri ต่างๆอะไรพวกนี้นะครับอัตรา cri พวกนี้พลังโจมตีนะครับก็ยังมีความจำเป็นอยู่ดีแม้ว่าความเร็วอาจจะดูว่ามีความสำคัญกับเจ๊ Aglaea มากใช่ไหมแต่ว่าเจ๊เนี่ยโดยส่วนตัวเนี่ย speed ค่อนข้างจะสูงอยู่แล้วนะครับดังนั้นท้ายที่สุดนะท้ายที่สุดแล้วค่าความสำคัญนะครับพวกเออ damage โดยปกติของตัวละครอย่างเจ๊แกเนี่ยยังสำคัญอยู่นะครับพวก damage ทั่วไปเลยนะ damage ทั่วไปที่เราเติมในตัวละครเนี่ยพวก cri rate cri damage อะไรพวกนี้ยังสำคัญนะครับยังสำคัญกว่าการที่จะไปยัดความเร็วล้นๆนะครับยกตัวอย่างเช่นไม่ได้มีหัวนะครับพลังงานอาจจะตกไปแล้วระดับหนึ่งอาจจะต้องมองหาเอ๊ะพลังงานแหล่งไหนใส่เชือกพลังงานดีไหมนะครับหรือถ้าเกิดไม่มีตัวของ robin นะครับอาจจะใส่ตัวของโบรเนียนะครับมันก็จะใช้ได้เหมือนกันนะครับแล้วแต่ว่าเราจะวางอย่างไงในทีมนั้นๆนะครับก็มีให้เลือกหลากหลายอย่างนะอันนี้คุณสามารถหาดูไกด์ full guide ได้เลยนะผมจะไม่ลงรายละเอียดละกลัวแบบว่าเออบางทีผมก็ไม่ได้เล่น Aglaea ช่ำขนาดนั้นนะครับแค่พอรู้เรื่องราวบางอย่างนะครับแล้วก็เป็นสายขี้เกียจชอบกด auto นะครับโดยส่วนใหญ่นะใครสนใจโดยลึกซึ้งย้ำอีกทีว่าไปดูไกด์นะครับมีหลายช่องมากไม่ว่าจะเป็นคุณพอจอหรือใครก็ตามอย่างคุณยูชาก็ทำดีมากผมชอบนะดังนั้นหลายๆช่องที่ทำไกด์โดยละเอียดเนี่ยแนะนำว่าไปนั่งดูอย่างจริงจังนะครับเพื่อการปั้นตัวละครที่ดีมากขึ้นส่วนตัวผมมีหน้าที่มาเชียร์ให้กดตัวละครนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมชอบนะครับในการกดตัวละครพวกนี้นะครับแล้วก็หาข้อที่เรารู้สึกว่าเราประทับใจมานั่งพูดคลิปนะครับเออประมาณนั้นแหละนะส่วนตัว
และสำหรับใครต้องการในดองเพชรดองโรคุ้มๆนะครับต้องที่ตูมตามช็อปเลยครับมีทั้งเกมจีนแบก Honkai Star Rail Zenless Zone Zero นะครับนะมีเยอะมากๆเลยหลากหลายเกมด้วยเริ่มต้นไปแค่สิบบาทเท่านั้นใครสนใจอยากใช้บริการลิงก์อยู่ใต้ description แล้วนะครับ
หุ่นหลอนที่ผมชอบเรียกนี่แหละนะครับคือไม่เข้าใจเลยเหมือนกันเนาะแต่ว่าเขาเป็นตัวละครที่มีทั้งเออมีทั้ง damage ที่รุนแรงนะครับแล้วก็ความเร็วที่อาจจะกระชากใจนะครับแวนมากนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือเรื่องการใช้งานตัว Memo Spike นะที่เป็น mechanic ใหม่ต่างๆด้วยเนี่ยคือมีความน่าสนใจนี่คือเรื่องของความสนใจก่อนนะเดี๋ยวผมค่อยลงในช่วง Data นะว่าทำไมเนาะคือความน่าสนใจเนี่ยโอเคครับเป็นตัวละครที่มีความน่าสนใจใครที่สนใจของใหม่ๆอยู่เนี่ยแน่นอนว่าผ่านมาสิบวันแล้วเนี่ยลังเลอยู่ว่าจะกดไหมและชอบเรื่องความใหม่ๆเรื่องการเปิด meta ทีมในอนาคตนะครับหรือว่าต้องการตัวละครที่ทำ damage ไฟฟ้าเจ๋งๆแจ๋วๆนะครับในตอนนี้เนี่ยมาเล่นนะครับถือว่าค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะครับและก็ดีเรานะครับก็พอมีตัวละครที่จะ support เจได้บ้างนะไม่ว่าจะเป็น mc ความทรงจำที่ปั้นมาค่อนข้างใช้งานได้ระดับหนึ่งนะครับหรืออาจจะมีคุณพี่ sunday ที่กดมาในระยะเวลาที่ผ่านมานะครับมี robin นะครับ robin ก็มีในตู้นี้ถ้าไม่มีไปกดได้นะครับนะครับหรืออาจจะเป็นตัวละครอย่างเช่นตัวหัวหัวนะครับที่ช่วย อี อาร์ เนี่ยเออเพราะเจต้องการทีมนะครับบางทีเราอาจจะไม่อวยเจมากแต่ว่าเจเก่งนะผมบอกเจเป็นตัวละครที่เก่งค่อนข้างที่จะเก่งกาจแบบว่าเกินคำว่าเก่งไปอีกเลเวลหนึ่งอ่ะผมให้อีก stop หนึ่งละกันในนั้นถ้าเกิดใครที่ไม่ได้มีตัวอวยอย่างไรนะครับแล้วรู้สึกว่าต้องการตัวผ่านคอนเทนต์ระดับหนึ่งนะครับแต่มันแพงนะในในในเนื้อหาตอนนี้เราคุยกันคืออาจจะไม่ได้จบแค่การกดเอา กรีอา อย่างเดียวนะครับดังนั้นผมขอพูดภาพรวมควรค่าผสมกันไปเลยแล้วกันนะครับมันอาจจะไม่ได้มองแค่ว่ากดเอา aglaea อย่างเดียวแล้วคุณเล่นได้ดีเลยโดยที่ไม่ต้องการตัวไหนอีกนะครับเออมันอาจจะไม่มี robin เป็นไงไหมไม่มี sunday เป็นไงไหมเดี๋ยวผมบอกครับมันไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับคำว่ามากนี่คือ damage ตกนะแต่ว่าอาจจะทดแทนในส่วนที่คุณพอใจด้วยตัวละครอื่นหรือรูปแบบอื่นเนี่ยก็ก็ใช้ได้แต่ว่าเจ๊จริงๆแล้วเนี่ยเป็นตัวละครที่เหนื่อยนะครับเหนื่อยทั้งในเรื่องของการปั้นตัวละครของเจ๊เองนะครับแล้วก็เรื่องการปั้นตัวละครหรือหาตัวละครอื่นที่เรายังไม่มีอีกด้วยนะครับเออแต่ถ้าใครมีพร้อมแล้วเนี่ยรออยู่เนี่ยยังไงเจ๊เก่งนะครับคุณก็แค่พยายามฮึดหนึ่งนะครับให้เจ๊เอานะครับออกมาโดดเด่นนะครับอาจจะลงทุนกับเขาระดับหนึ่งเพื่อปั้นในส่วนของ stack ยากๆเนี่ยให้ออกมาได้นะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณมีทีมครบอย่างผมบอกไปอย่างทีมแรกไม่ว่าจะเป็น sunday นะครับ robin หัวหัวพวกนี้เนี่ยคุณอาจจะไม่ต้องใส่ speed สูงมากนะครับแล้วก็เรื่องของพลังงานเนี่ยคุณอาจจะมี อี หนึ่ง มาช่วยไหมหรือคุณรู้สึกว่าคุณโอเคคุณหากดจังหวะ ultimate ได้ทันทีนะครับหรืออาจจะรู้สึกว่า ultimate คุณเลี้ยงได้ตลอดอะไรเงี้ยเออแล้วมันโอเคอ่ะคุณพอใจตรงนี้แล้วคุณก็ไม่จำเป็นต้องกดดาวหรือกดอะไรเพิ่มนะครับก็สามารถที่จะเล่นจบที่ตัวของ อี ศูนย์ ได้นะครับเจ๊เก่งมากนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่มีตัวของ acheron อยู่แล้วนะครับมีจิงหยวนที่พอใจและไม่ต้องการใช้ตัวของออดิเวสไฟฟ้าหรือว่า damage หลักไฟฟ้าในในการทำอะไรเพิ่มเติมนะครับเรียกว่าไงดีอะอนาคตมีมีการมอง clan นะครับต้องการที่จะไปทีมอื่นหรือแบบอื่นแล้วเนี่ยคุณอาจจะข้าม aglaea ได้เลยนะครับเพราะว่าส่วนตัว aglaea เป็นตัวละครที่เก่งแล้วก็มีได้แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นว่า need ว่าต้องมีเพราะว่าก็มีเงื่อนไขในการใช้งานด้วยเนาะซึ่งก็พูดผิดเยอะจังทำไมวันนี้งงตัวเองมากพูดแบบผิดเยอะจังดังนั้นถ้าเกิดมี acheron ที่โอเคแล้วนะครับมีการกดกลุ่มดาวที่ค่อนข้างสูงแบกไอดีได้โอเคแล้วนะครับก็อาจจะเล่น acheron ไปก็ได้นะครับหรือว่าจิงหยวนที่คุณมีเนี่ยโอเคคุณพอใจแล้ว damage ประมาณนี้อาจจะไม่ได้เก่งเท่า aglaea แน่นอนแต่ว่าพอแล้วพอใจแล้วไงก็ได้เหมือนกันนะครับหรือใครไม่ต้องการ mechanic ใหม่ไม่ต้องการออ Memo Spike ต่างๆไม่ต้องการ summon อะไรพวกนี้คุณอาจจะไม่จำเป็นต้องกดเอา aglaea เลยก็ได้นะครับไม่ได้มีความจำเป็นขนาดนั้นหรือมีตัวละครคล้ายๆกันในรูปแบบอื่นนะครับหรืออย่างเงี้ยก็ได้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่อยากจะสร้างทีมใหม่ไม่อยากจะกดตัวละครเพิ่มนะครับไม่เคยมีตัวละครแบบนี้มาก่อนแล้วไม่อยากจะ ลงทุนมากไปกว่านี้นะครับแบบไม่อยากลงทุนมากไปกว่านี้หรืออาจจะยังไม่พร้อมเนี่ยก็สามารถที่จะข้ามได้เหมือนกันเออนะครับตรงนี้ก็เป็นเงื่อนไขที่ควรพิจารณานะเพราะว่าทั้งหมดนี้เนี่ยไม่ได้อยากจะพูดถึงว่า Aglaea ไม่ดีเฉพาะเรื่องการปั้นไม่อยากให้กดเลยเพราะปั้นยากไม่อยากให้กดเลยเพราะทีมไม่พร้อมคือมันก็อาจจะไม่ใช่เหตุผลทั้งหมดคุณแม่ชอบคนมีความพยายามนะครับถ้าคุณมีความพยายามเพียงพอให้กับคุณแม่ Aglaea นะครับผมก็รู้สึกว่าเป็นตัวละครที่เก่งมากแล้วก็สง่างามจริงๆนะตามเนื้อเรื่องเลยดังนั้นก็ไม่มีอะไรจะพูดไปมากกว่านี้แล้วสำหรับ Aglaea นะครับถ้าเกิดข้อมูลเชิง Data ไหนที่มันลึกซึ้งทุกคนก็เสริมกันได้นะส่วนตัวผมอาจจะไม่ได้เอามาหมดเพราะมันอาจจะเป็นยี่สิบนาทีได้นะครับคิดว่าอย่างนั้นนะเอาล่ะผมพยายามหยิบสิ่งที่ผมคิดออกนะครับก็มาในส่วนสรุปกันเลยนะครับประมาณนี้นะครับคุณแม่เก่งสวยน่ารักนะครับการเล่นก็ไม่ได้ยุ่งยากขนาดนั้นนะครับแล้วก็มี mechanic summon ต่างๆด้วยนะครับมีตัวละครที่ช่วยเขาได้ค่อนข้างที่จะมากอยู่นะครับแต่อาจจะยังไม่ใช่ตอนนี้นะครับอาจจะมากอยู่นะครับแต่เมื่อไหร่ค่อยว่าอีกทีนะครับอาจจะมีมาช่วยได้แล้วก็เรื่อง damage ก็ยังไงดีไม่ต้องห่วงนะครับว่ามันจะน้อยนะครับเออ damage ไม่ต้องห่วงนะครับสามารถที่จะเล่นได้อย่างสบายใจเลยถ้าเกิดจัดทีมได้อย่างโอเคแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะมีความยุ่งยากอยู่ในการตั้งทีมบ้างเล็กน้อยนะครับหรือว่าเรื่องการจัดการในเรื่องการ build stat รีลง relic นะครับอะไรพวกนี้เนี่ยอาจจะมีรอเรือได้นิดนึงนะครับก็อาจจะเหนื่อยอยู่แต่ว่าคุณก็ควรจะลงทุนให้เขานิดนึงนะครับถ้าเกิดแบบใจรักอะไรอย่างงี้นะครับคือเก่งมากถ้าของพร้อมนะครับทีมฟรีทีม full damage อาจจะต่างกันนะครับทีม full damage ก็อาจจะแพงนิดนึงแต่ว่า damage ที่ได้ก็คุ้มค่าการลงทุนของคุณนะครับแต่เกิดทีมฟรีเนี่ยคุณก็เล่นได้ใช้คำว่าเล่นได้นะครับ damage ก็พอใช้งานนะครับดังนั้นคุณแม่ Aglaea ก็ประมาณนี้นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขในการกดคุณแม่นะครับใครที่กำลังจะเออแบบลังเลอยู่ว่าเอาไงดีวะเงี้ยถ้าใจรักก็กดไปเถอะผมเชื่อว่าทุกคนบิวได้แหละนะครับมันอาจจะใช้เวลาระดับหนึ่งในการที่พยายามกดออกมาแล้วก็บิวให้เก่งได้ตัวละครที่อาจจะไม่ได้ลงทุนขนาดนี้ก็จริงแต่ว่าถ้าเกิดคุณชอบผมว่าก็ไม่มีเหตุผลไหนที่ต้องหนีนะครับท้ายสุดแล้วตัวละครก็วนกลับมาให้กดจนเป็นทีมได้อยู่ดีนั่นแหละนะครับใครที่เล่นต้องการจะผ่านคอนเทนต์นั้นเดี๋ยวนี้ต้องการจะตั้งทีมนั้นเดี๋ยวนี้เน้นประสิทธิภาพทีมเลยขอกดแล้วคุ้มใช้ได้หลายทีมอะไรเงี้ยคุณก็อาจจะไม่เหมาะใน way นี้ไหมนะครับก็ต้องถามตัวเองด้วยนะครับตัวละครมันเก่งก็ต่อเมื่ออยู่กับคนที่ใช้งานมันเป็นนะครับดังนั้นก็ประมาณนี้สำหรับการเออพูดถึงนะครับเนื้อหาก่อนจะไปคุณแม่ Aglaea นะครับวันนี้ก็ต้องขออภัยถ้าเกิดข้อมูลไหนแบบเบลอๆผิดๆช่วงนี้วิจัยนอนดึกนะครับเอออาจจะพูดผิดบ้างก็เสริมก็แก้กันได้เลยนะครับอาจจะหลอนๆในการอ่านสคริปต์นะครับเพราะผมเขียนไว้ก่อนแล้วมาอ่านไงเออดังนั้นก็ขอบคุณทุกคนนะสำหรับการชมเนื้อหาในคลิปนี้กันด้วยนะครับ